สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Myth รายการที่เราจะมาชวนคุยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศในตำนานศาสนา แล้วก็นิทานปรัมปราจากทุกมุมโลก ผมภาณุ ตรัยเวช แอดมินเพจ Our History วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส ในศาสนายูดาห์ของชาวยิวกันบ้าง ขึ้นมาแบบนี้นี่ก็ controversial เลยนะครับ เพราะว่าศาสนายูดาห์เนี่ยน่าจะได้ชื่อว่าเป็นศาสนาที่ต่อต้านความหลากหลายทางเพศที่สุดแล้วในคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ยก็จะมีข้อความมากมายที่ประณามผู้คนเหล่านี้ หนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุดก็คือเรื่องของลอตแล้วก็เมืองโซดอม ลอตเนี่ยเป็นชาวเมืองโซดอม เมืองโซดอมเนี่ยเป็นเมืองของคนบาป ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยตั้งใจที่จะทำลายเมืองนี้อยู่แล้ว แต่ก็อยากจะช่วยเหลือคนดีๆในเมืองนี้เนี่ยให้พ้นภัยออกมาได้ ก็เลยส่งเทวดาสองคนเนี่ยไปเป็นแขกขอพักอาศัยอยู่กับลอต ลอตก็เปิดให้เทวดาเข้ามาอยู่ด้วย แต่พอถึงกลางคืนนั้นเนี่ยคนในเมืองโซดอมเนี่ยพอเห็นว่าแขกของลอตเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนหน้าตาดี ก็เลยมาเคาะประตูบ้าน แล้วก็บอกให้ลอตเนี่ยส่งแขกสองคนนี้มาเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้มีอะไรกันด้วย ซึ่งลอตก็ไม่ยอม แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นลอตถึงกับบอกเลยว่าอย่ามีอะไรกับแขกของเขาเลย เอาลูกสาวของฉันไปดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรกับลูกสาวของฉันดีกว่า สุดท้ายเนี่ยเทวดาก็สาปให้ชาวเมืองเนี่ยตาบอดเพื่อให้ลอตลูกสาวแล้วก็ภรรยาเนี่ยหนีออกมาได้ เทวดาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะทำลายเมืองนี้ทิ้งนะ ระหว่างนั้นเนี่ยห้ามหันกลับมามองเป็นอันขาด ระหว่างที่คนในครอบครัวเนี่ยหนีหนีหนีกันไปเนี่ยก็มีเหมือนกับเป็นฝนเปลวเพลิงเนี่ยตกลงมาแล้วก็แผดเผาเมืองโซดอมให้พินาศไป แต่ว่าภรรยาของลอตเนี่ยก็เกิดอยากรู้อยากเห็นก็เลยหันกลับไปมอง พอเห็นปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นเสาหินแล้วก็ตายไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าความ what the fuck เนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นลอตกับลูกสาวเนี่ยพอไม่มีเมืองอยู่แล้วนะครับก็ไปอยู่กันในถ้ำสามคน แล้วก็ลูกสาวสองคนของลอตเนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยตอนเนี้ยชายหนุ่มคนทั้งเมืองตายกันหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีอะไรกับพ่อตัวเองดีกว่า ก็เลยตัดสินใจเหมือนกับมอมเหล้านะครับเอาเหล้าให้ลอตกิน แล้วก็พอเมาไม้เนี่ยลูกสาวสองคนนี้ก็มีอะไรกับพ่อตัวเอง แล้วก็ตั้งท้องแล้วก็เกิดเป็นแบบว่าชนเผ่าใหม่ขึ้นมาอีกสองชนเผ่า ผมคิดว่าในแทบจะทุกตำนานเนี่ยของคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ยตำนานของลอตกับโซดอมนี่แหละเป็นอะไรที่มันแบบมันพ้นสมัยที่สุด คือมันเป็นอะไรที่คนปัจจุบันเนี่ยมาอ่านแล้วมันมันยากยากมากเลยที่เราจะ get ว่าเขาต้องการสื่ออะไร คือผู้ชายมีอะไรกันเนี่ยผิด แต่ว่าพ่อเนี่ยมีอะไรกับลูกสาวได้ พ่อสามารถส่งลูกสาวให้ไปมีอะไรกับคนอื่นได้เนี่ยมันมันฟังดูแปลกๆสำหรับคนปัจจุบันนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของค่านิยมเรื่องของจารีตที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องของลอตกับลูกสาวเนี่ยมันมีประเด็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ ในยุคเรเนซองส์เนี่ยจะมีงานศิลปะสกุลหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Weibermacht ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ power of women มันจะเป็นภาพของผู้หญิงที่พิชิตผู้ชาย แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา แต่มักจะเป็นแบบนักปราชญ์หรือว่าเป็นผู้ชายที่เป็นขุนศึกที่มีอำนาจ หนึ่งในภาพที่โด่งดังที่สุดก็คือภาพของจูดิต จูดิตเนี่ยเป็นราชินีชาวยิวเหมือนกัน จูดิตเนี่ยสามารถตัดหัวข้าศึกก็คือเฮเลโรเฟนได้ ว่างๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เล่าเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกภาพที่ดังก็คือภาพของฟิลิสเนี่ยขี่หลังอริสโตเติล อริสโตเติลที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับนักปรัชญาชาวกรีก มันจะเป็นภาพของผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือผู้ชายที่ก็ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน ซึ่งภาพของล็อตกับลูกสาวสองคนเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในสกุลนี้ด้วย ก็จะเป็นภาพของผู้หญิงสองคนเนี่ยมอมเหล้าพ่อตัวเอง ศิลปะไฟเบอร์มาร์กเนี่ยจริงๆมันก็มีความก้ำกึ่งกันอยู่ทางหนึ่งเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้หญิง แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวเหมือนกัน ปัจจุบันนักประวัติศาสตร์นักวิจารณ์ศิลปะก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่างานศิลปะแบบนี้เนี่ยมันต่อต้านหรือเชิดชูสตรีเพศกันแน่นะครับทีนี้ย้อนกลับมาพูดถึงศาสนาของชาวยิวดีกว่า คือทำไมในคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ยถึงต้องต่อต้านพฤติกรรมชายรักชายขนาดนี้ด้วย อันนี้เนี่ยจริงมันพอมีสาเหตุทางประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกันก็คือก่อนที่ชาวยิวเนี่ยจะนับถือศาสนายูดาห์เนี่ยในดินแดนคานานซึ่งเป็นดินแดนของพวกเขาเนี่ยมันก็จะมีเทพเจ้าอยู่หลากหลาย แล้วก็หนึ่งในเทพองค์หลากหลายเนี่ยก็คืออาชีรา ซึ่งเป็นสตรีเทพ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีวิหารของอาชีราหลงเหลืออยู่ จะอยู่ทางใต้ของกรุงแบกแดดในประเทศอิรัก นักประวัติศาสตร์บางคนเนี่ยเชื่อว่านางเนี่ยเป็นเหมือนกับภริยาของเยโฮวา ก็คือเทพสูงสุดของชาวยิวด้วย แต่อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คนแบบยังเถียงกันแบบว่าอยู่มาก เอาเป็นว่าผมเอามาถ่ายทอดให้ฟังแล้วกันว่ามันมีคนเชื่อแบบนี้ ซึ่งนักบวชของอาชีราเนี่ยเราจะเรียกว่าเคลาบิมเป็นผู้ชายที่จะสวมเสื้อผ้าหลากสีสัน แต่งตัวเหมือนผู้หญิง แล้วก็มีพฤติกรรมแบบชายรักชาย พวกเขาเนี่ยจะทำนายความฝันได้ หรือว่าพอฆ่าสัตว์บูชายัญเนี่ยเอาเครื่องในมาดูก็จะทำนายดวงชะตาได้ รวมไปถึงทำนายฝนฟ้าได้ด้วย นักบวชของเยโฮวาเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยก็คงรู้สึกว่าพวกเคลาบิมเนี่ยเหมือนกับเป็นศัตรูของตัวเอง เป็นคู่แข่งทางศาสนา ก็เลยเหมือนกับมีเรื่องราวมีตำนานมากมายที่พยายามดิสเครดิตว่าให้คนเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ร้าย ตำนานหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษก็คือเรื่องของโจเซฟแล้วก็ฟาโรห์ โจเซฟเนี่ยเป็นบุตรคนเล็กของพ่อ โจเซฟมีพี่ชายทั้งหมด สิบเอ็ด คน พ่อเนี่ยรักโจเซฟที่สุดก็เลยมอบเสื้อโค้ทตัวโปรดให้เป็นเสื้อโค้ทที่แบบสีสันเนี่ยสดใสมากๆ พี่ชายทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยก็เลยอิจฉา ก็เลยเอาตัวโจเซฟเนี่ยไปขายให้กับนักล่าทาส ขณะเดียวกันเนี่ยก็เอาเสื้อเนี่ยไปบอกพ่อว่าโจเซฟเนี่ยตกเขาตายไปเรียบร้อยแล้วโจเซฟก็ต้องลำบากรอมแรมถูกขายเป็นทาสถูกขายเป็นทาส สุดท้ายเนี่ยก็ไปอยู่ในดินแดนอียิปต์ระหว่างนั้นเนี่ยโจเซฟก็พบว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์ในการทำนายความฝัน อ่านความฝันแล้วทำนายได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ฟาโรห์เนี่ยเกิดมีความฝันขึ้นมาว่าเจอเหมือนกับวัวผอมๆเจ็ดตัวเนี่ยกินวัวอ้วนๆอีกเจ็ดตัวนะก็ไม่รู้ว่าความฝันเนี่ยหมายความว่ายังไง ซึ่งโจเซฟก็ตีความว่าประเทศอียิปต์เนี่ยมันจะเจอกับความอุดมสมบูรณ์เจ็ดปี ก่อนที่จะเจอกับความแห้งแล้งติดๆกันไปอีกเจ็ดปี ฟาโรห์ก็เลยแต่งตั้งโจเซฟให้ทำหน้าที่คล้ายๆกับคนเก็บภาษี ก็คือเก็บเอาส่วนแบ่งส่วนต่าง หรือว่าส่วนเหลือแบบข้าวผลิตผลของชาวนาเนี่ยมาไว้ในโกดัง เพื่อที่พอถึงปีแห้งแล้งเนี่ยจะได้เอาไปแจกจ่ายช่วยเหลือคนอื่นได้ ตอนจบของเรื่องโจเซฟก็ได้กลับมาเจอกับพวกพ่อแล้วก็พี่ชายอีกครั้งหนึ่ง คือบ้านเกิดของโจเซฟเนี่ยยากจนหิวโหยมาก พ่อกับพี่ชายก็ต้องเดินทางมาหาฟาโรห์เพื่อมาขอบริจาคขอข้าว ซึ่งอันนี้ก็คือมาขอกับโจเซฟนั่นแหละ ไม่มีใครเนี่ยจำโจเซฟได้เลย แต่ว่าโจเซฟเนี่ยจำอีกฝ่ายได้ ตอนนั้นเนี่ยตัวพ่อเนี่ยมีลูกชายเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งชื่อว่าเบนจามิน เบนจามินเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโจเซฟเลย คือไม่เคยทำร้าย ไม่เคยทำเรื่องไม่ดีกับโจเซฟ แต่ว่าโจเซฟเนี่ยอยากจะลองใจพี่ชายอีก สิบเอ็ด คนก็เลยเหมือนกับเอาของมีค่าในคฤหาสน์ของตัวเองเนี่ยไปซ่อนในกระเป๋าของเบนจามิน หลังจากให้ของให้อะไรเสร็จก็จะให้ทุกคนกลับบ้านเนี่ยโจเซฟก็โวยวายขึ้นมาว่าเอ้ยของหายของหาย พวกนี้มันเป็นโจร แล้วก็ให้ยามเนี่ยค้นดูว่าใครกันแน่เนี่ยขโมยของไป ค้นในกระเป๋าของพ่อก็ไม่มี ค้นในกระเป๋าของพวกพี่ชายก็ไม่มี สุดท้ายเนี่ยไปเจอในกระเป๋าของเบนจามินโจเซฟก็บอกเลยเนี่ยต้องจับเด็กคนนี้เนี่ยไปประหารชีวิต แต่ว่าพี่ชายทุกคนเนี่ยก็มาช่วยกันปกป้องเบนจามินนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฆ่าตัวเองเถอะ คนคนนี้บริสุทธิ์ น้องฉันไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน โจเซฟก็เลยรู้ว่าพี่ชายเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นคนดีไปแล้ว ก็เปิดเผยตัวเอง และสุดท้ายก็อยู่ร่วมกันทั้งครอบครัวอย่างมีความสุข ตำนานของโจเซฟเนี่ยนักประวัติศาสตร์บางคนก็ตีความว่าโจเซฟก็คือพวกเคลาบิม หรือว่านักบวชของอาชิรานั่นเอง เสื้อโค้ทหลากสีสันเนี่ยก็เหมือนกับเสื้อผ้าที่พวกเคลาบิมเนี่ยชอบสวมใส่ คือชาวยิวยุคนั้นเนี่ยพยายามแสดงให้เห็นว่าถ้าศรัทธาในเยโฮวาเนี่ยก็จะมีความสามารถในการทำนายความฝันโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาชิราก็ได้ มันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งแหละของศาสนาของลัทธิหนึ่งที่พยายามกลืนอีกลัทธิหนึ่ง มีเกร็ดที่น่าสนใจนะครับคือเรื่องราวของโจเซฟเนี่ยสุดท้ายก็กลายมาเป็นละครเพลงด้วย ชื่อว่า Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat ซึ่งคนที่เขียนละครเพลงเรื่องนี้แต่งเพลงเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือแอนดรูว์ลอยด์เวบเบอร์คนที่เขียนเพลงให้กับละครเรื่อง The Phantom of the Opera อันโด่งดังนั่นเอง เรื่องนี้ Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat เนี่ยเป็นละครเรื่องแรกของเขาเลยที่แบบได้รับการเปิดแสดงขึ้นมาก็เป็นเกร็ดที่คิดว่าน่าสนใจนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศในศาสนาของชาวยิวศาสนายูดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังอยู่ใน topic นี้นะครับแต่จะเป็นเรื่องราวอะไร ถ้าเกิดสนใจอะไรดีๆแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้เพจ Genderation ด้วยขอบคุณครับ